ตอนนี้เดินทางมาถนนกอดกบครับท่านผู้ชม โอ้ถนนกอดกบ อ๋อรู้สึกว่า ท่านผู้ชม ถนนลาดยางแอดฟันครับ ลักษณะนี้รู้สึกว่า รถจะวิ่งได้กันเดียวครับท่านผู้ชม ผมว่ามันสวนกันมาได้นะครับผมว่ามันบ่ถึงผมว่าจะถึงสี่เมตรหรือเปล่าครับท่านผู้ชมนี่ครับ นี่ถนนถนนเข้าสายกอบกบครับ นี่ถนนนี่มันโอ้โหนูนสูงแล้วครับท่านผู้ชมแต่ฟังสูงมากครับด้านข้างครับ รถสวนแถบมาได้แล้วครับท่านผู้ชม สงสัยน่าจะวิ่งเลนเดียวนะครับ โอ้แย่ๆแล้วครับ งานนี้ครับถนนเข้ากอดกบครับ ถนนลาดยางแอดฟันตำบลผาสิงห์ครับอำเภอเมือง อ่าผมจะเลี้ยวซ้ายนี่นะครับว่าเลี้ยวซ้ายในถนนดีหรือยังนี่นะครับอ่าเลี้ยวซ้ายนี่ ถนนจะได้ครับลาดยางแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วข้างปูนเป็นสามแยกครับ สามแยกอ๋อเข้าไปอ๋อลาดยางน้อยเดียวครับบ่สุดครับท่านผู้ชม อ๋อลาดบ่สุดอ่าพอไปข้างหน้าว่าเป็นจะได้พองนะครับเพราะว่าปนจะมาทำมือก่อนนะครับท่านผู้ชม โอ้ ต่างมดตึกหันงบตึกหันนะครับท่านผู้ชม โอ้ รู้สึกว่า หนทางแคบมากครับสวนกันมาได้ครับแต่ก็ยังนี้ครับที่ว่า ว่าเป็นขี้ฝุ่นนะครับ เอามาพอด้านนี่ครับที่จะ เลี้ยวซ้ายมือนี่ครับว่าหนทางกว้างก่อนนะครับ ท่านผู้ชม เอ่อสายนี้รู้สึกว่า ก็เหมือนกันครับ อ่าถนนถนนบกกว้างครับท่านผู้ชม ผมคิดว่ามันถึงสี่เมตรก่อนครับท่านผู้ชม พอก็เหมือนจะถึงพอบ่พอก็เหมือนจะบ่ถึงพอรถมันสวนกันมาได้ครับท่านผู้ชม ถ้าสวนกันในสงสัยน่าจะ <laughs> ลงไป ข้างทางแน่ครับ อันนี้ก็จะเป็นหนทางเข้า ห้องว่าถนนลาดยาง ของอบตนะครับ อบตตำบลผาสิงห์ครับ อำเภอเมืองจังหวัดน่านก็ถือว่า ก็ดีอยู่ครับดีอยู่ แต่ว่าก็จะสวนกันมาได้แต่นะครับ แต่ถ้าวิ่งนั้นน่าจะเป็นวันเวนะ <laughs> โอ้ก็ถือว่าอ๋อก็ถือว่าจะได้ครับแต่รถสวนกันลำบากมากครับ อ๋อเส้นนี้ก็คือว่าโอเคแล้วครับท่านผู้ชม อ่ากลับไปบ้านเฮาดีกว่าครับวันนี้ก็มาดูเส้นทางติดอบตบทสร้างเฮือนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็คงจะลำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจสวัสดีครับ